มาส่งพัสดุครับ
อ๋อเหรอคะ
มีเก็บปลายทาง 900 นะครับ
แต่ป้าไม่ได้สั่งอะไรเลยนะคะ
อ๋อ เป็นชื่อคุณนิตานะครับ
อ๋อ ลูกสาวฉันเอง เดี๋ยวฉันโทรหา Look Ka Ta นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล Look Ka Ta
ฮัลโหลว่าไงนะคะแม่
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมลูก
อะไรนะคะ ตามไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ฮัลโหล เอ้า สายหลุดไปแล้ว
โอ้ยสัญญาณไม่ดีเลยอะ
เออคุณป้าครับ ผมมาต้องไปส่งของอีกหลายที่นะครับ คุณป้ารีบรับรีบโอนให้ผมเถอะครับ ถ้าผมไปส่งของที่อื่นไม่ทันเนี่ย วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ค่าจ้างนะครับ
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็น่าสงสารอีก เดี๋ยวป้าโอนให้ค่ะ
อ้าว เปลี่ยนคนส่งของแล้วเหรอคะพี่ แล้วน้องเอ็มล่ะคะ
เออ วันนี้เอ็มเขาไม่สบายอะครับ ผมเป็นทีมเดียวกัน ผมก็เลยมาวิ่งแทนนะครับ
พี่อะไม่ใช่คนส่งของจริงๆนี่นะ
เออ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
เลิ่กลั่กขนาดนี้มีพิรุธนะคะ
คุณอย่ามาพูดจาเหลวไหลนะ
คนส่งของที่เนี่ยเขาไม่ได้ชื่อเอ็มเขาชื่อเจมส์จิต่างหาก
เอ้าเหรอ
เออ
แล้วเมื่อกี้ที่จู่ๆสัญญาณมือถือหายเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณมีเครื่องรบกวนสัญญาณมือถือพกติดตัวมาใช่ไหม ตกใจเลยสิที่ฉันรู้ทันอ่ะ อย่าคิดที่จะหนี เพราะว่าฉันแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
มิจฉาชีพก็เอาเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการหากินระวังด้วยนะคะ แล้วยังมีใครที่ยังไม่ทำลายชื่อที่อยู่บนกล่องพัสดุก่อนทิ้งบ้างไหมคะ
มิจฉาชีพพวกนี้ส่วนใหญ่หากินกับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านตามลำพัง ต้องระวังให้มากๆนะครับทุกคน
แล้วเดี๋ยวนี้พัสดุเก็บเงินปลายทางเนี่ย เราก็สามารถเปิดดูพัสดุก่อนจ่ายตังค์ได้นะคะ ให้บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าอย่าเพิ่งรีบจ่ายเงิน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดใจและแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ
Yeah!